เปิดให้ดูกันเลยครู ถ้าซื้อเยลลี่นะจะมีสิทธิ์เจาะลูกโป่งน้ำซึ่งในนี้จะมีโชคซ่อนอยู่
จิ้ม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 อีกแล้ว นี่
อุ้ยเครียดว่ะไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีช่วยคิดหน่อยดิเผื่อ
ขายความหลอนผมไง
ถ้าอย่างนั้นนะก็คงขายไม่ได้
รู้ได้ไง FC ผมเยอะนะ
เฮ้ยเป่าลูกโป่งขายไหมลูกละ3 บาท
ใครจะไปซื้อ
ผมต้องทำไงอ่ะ
คุณก็คิดดิ
ได้เลยพี่อ้วนเพื่อนคิว
คุณเป็นใครนะ
เพื่อนไอคิวสั่ง
ผมนึกว่าน่าเป็นตะคริว
ปากดีนะปากดีใช้หมองนั่งสมาธิ อ๋อคิดออกแล้ว
ไปเข้าห้องน้ำดิ
โอ๊ยไม่ได้ปวด ผมบอกคิดออกแล้วคิดออกแล้วนี่ไม่ได้ปวด
โอ้ยนั่นของผมนี่ให้ผมเล่นบ้างก็บอกว่าของผมของผมนี่ ไม่ใช่ใส่ผม ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยเล่นหัวจังเลย
เฮ้ยเจ้าหนูชายหายไปไหนของมันอู้งานอีกแล้ว
อยู่นี่
อ้าว วันๆเราไปทำอะไรนั่งอู้อย่างเดียว
เฮ้ยคุณหรือผมผมกรอกน้ำใส่ลูกโป่งเนี่ยเห็นไหมมีสองกระแตงเลย
แล้วคุณเอาบับเบิ้ลมาใส่ไว้ทำไมอ่ะ
ทำไมลองมันก็บาดแตกดิ
เออดี
มีสมองอ้วน
เดี๋ยวผมไล่ออกนะ
ผมอยากออกพอดี
เอองั้นไม่ไล่
อ้าว
วันนี้ผมจะขายเยลลี่แช่เย็นนะแต่มันไม่ธรรมดาขนาดนั้นหรอกเปิดให้ดูกันเลยครู
งั้นผมขอกินก่อนหนึ่งอันเพื่อความสดชื่น
โอ้ยยังไม่โดนเลย
เหรอ
สนุกแน่เกมวันนี้
อุ้ย ทานมอมนี่สวยผมหรือเปล่า ต้องใส่ขนาดนี้เลยเหรอเพื่อน
ใช่
เกมอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้ แต่ผมไม่เปียกหรอกนะ
ผมก็ไม่เปียก
เหรอ นั่งนั่งนั่งลงไปเลยนั่งนั่ง เกมวันนี้มันเกี่ยวกับคุณ
อ่ะผมเด่นขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมให้คุณเด่นกว่าผม
โอเค
นานๆทีพวกเราจะมาพร้อมกัน
แต่มันมีตัวหนึ่งที่มาสาย อีเอ็งมาสายทำไมอ่ะ
ยังจะหน้าด้านพูดอีกเนาะ
ทำไมล่ะจึงทำกับฉันได้
ยืนอยู่ตรงนั้น
ไม่อยากยืน
ไม่อยากยืนเองก็ยิ้ม
<laughs> ยิ้มก็ได้เว้ย ใครถึงร้านอ้วนก่อนชนะ โอ๊ยดักกี้ เป็นเช่นนั้นทำไมถึงผลไม้กับฉันได้ ผักหรือเปล่า อุ้ย เอ้า เมื่อกี้ยังเศร้าอยู่ด้วยกันเลย ไม่เศร้าแล้ว
อ้วนวันนี้เปิดร้านขายอะไรอ่ะ
นั่นดิ
ขายเยลลี่แช่เย็น
โอ้ไม่หนุกเลย
อย่าเพิ่งด่วนตัดสินผมว่ามันสนุกอยู่นะ
สนุกสนุกสนุกนะ
ยังไม่รู้ชะตากรรม ถ้าซื้อเยลลี่นะจะมีสิทธิ์เจาะลูกโป่งน้ำซึ่งในนี้จะมีโชคซ่อนอยู่ ทั้งในตะกร้าและกะละมังรอลุ้นเอา
เฮ้ยน่าหนุกอ่ะ
ลงทะเบียนเลย
เอาไป
2 ลูก15 บาทต้องทอนไหม
ทอน ดักกี้คนแรกเลยเหรอแน่นอน จะร้องทำไมอ่ะ
โลมันร้อง
ตัวหลักนั่งไป คุณเทนนิสเชิญ
ฮะมีตะกร้าด้วยเหรอ
ใช่ครับเลือกเอาเลยเอาลูกไหนอ่ะ
แล้วไหนเยลลี่อ่ะ
คุณจะกินก่อนหรือเจาะก่อนอ่ะ
เจาะก่อน แล้วข้างในนี้มีอะไรอ่ะ
มีเงิน
ล้านหนึ่งเลยเหรอ
ไม่สูงสุด5 บาท
โธ่ สีแดงน้ำโชค <laughs> แล้วไงต่ออ่ะ
เอาให้เจ้าชายสิ
อ่ะให้ผมถือเหรอ
จับไว้
ว่าแล้วเชียวจะอ้วนหัวเราะแปลก
ถือไว้เฉยๆเหรอ
เปล่าเปล่า นี่ไป
ไม่ได้อยากกินลูกชิ้น
ผมให้จิ้ม
ๆฮะ
อ้วน มีคนอยากนั่งตรงนั้นน่ะ ใครอ่ะ
อ๋อได้
เป็นฉันอีกแล้วเหรอ จะจิ้มได้ไหม จิ้มได้หรือเปล่าจะจิ้มได้ไหมจิ้มได้หรือเปล่าแท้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  โอ้ กะจะแกล้งมันเราก็โดนเองโอ้โอ้ยโอ้ย
มันจิ้มไม่เป็น
เป็นสายเลย โอ้โหเป็นไงล่ะ
อย่าจิ้ม
ข้างในมีเงินกี่บาท
โอ้โห แจ็คพอตแตกเลยเหรอ อุ้ยผมเจ๊งเลย เฮ้ย จับยังไงให้เขาได้เหรียญ5
ไม่รู้เหรอ
เฮ้ยฉันเหลืออีกลูกนึง
หยิบเลยนะพี่
สีชมพูก็แล้วกัน
สนุก
เธอ แทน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 
ว่าแล้วเชียร์ทำไมเจ้าอ้วนมันยิ้ม
แทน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 
โอ้ยมันระเบิดไปแล้ว
ฉันแค่อยากเต้น เหรียญไรวะ โอ้บาทเดียวจุกกูจุกรีแต่ชายมันเปียก
งานนี้ต้องได้คุ้มนะเว้ยค่าแรงอะ
เออคุ้มอยู่แล้ว
เฮ้ยอยากสนุก
ไม่ต้องทอนนะอ้วน ฉันต้อง ไม่ต้อง ไม่เห็นหนอชายมาลงทุนน่ะ ให้ติปมันหน่อย
ขอบใจมากสำหรับติ๊บนางเป็ดเลือกเลย
โอ๊ยจะปิดทำไมอ้วนคนจะเลือก
หยิบเลยอย่างละอัน แช่แข็งด้วยนะเว้ยอร่อยๆ
ดีมากอ้วน มันจะเป็นเกล็ดเกล็ดกรอบๆนี่
คุณกินดีๆดิอย่าให้มันหก
ก็มันกรอบอ่ะ อร่อยดีว่ะอ้วนปกติกินแบบนิ่มๆเว้ยเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคต่อไปก็คลุก คิดได้ไงอะหัว create มากเลยอะ
ธรรมดาก็ธรรมดา
เฮ้ยแผนผม
จี๊ดฟัน ดีทุกอย่างเลยนะอ้วน แต่เสียอยู่อย่างเดียว
อะไรอ่ะ
มันโหก็ดีเนี่ย
ไม่เห็นเป็นไรเลย
ทำไมอ่ะ
6ไม่ใช่5
จะกินบ้างไหม
ไม่กิน
ฉันเอาในตะกร้าดีกว่าโชคดี
ไม่ดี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 
โอ้ยเสียงแมงหวี่ที่ไหนเนี่ย สีม่วงนำโชค วางวันนี้เลย
ยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่า
ใช่
กี้ดีๆนะ
เนียนน
เดี๋ยวไปล็อกตัวมัน
ไม่ทำ
ให้คนละ20
ทำสิ
ทำ
ปุกกี้จิ้มเลย
ได้อ้วนขอไม้หน่อย
อ้วนหลบไป
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เองต้องเปลี่ยนชุดกับเจ้าชาย
โอ้ยอะไรเนี่ย
เยี่ยม
ปล่อยนะเว้ยไงเป็นแบบนี้
แผนเจ้าโรแผนเจ้าโร
เฮ้ยถอดชุดผมมาไปทำไม
อยากจะโดนเหรออ้วน
ไม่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 
จัดการพุกกี้เลย
เอา
ไปนั่ง
เฮ้ยอันนี้มันของฉันทำไมฉันต้องโดนนะ
จับดีมาก
จิ้มเลย จิ้มเลย จิ้มเลยจิ้มสักทีดิ จิ้ม จิ้ม
โอ้ย
เฮ้ยดักกี้ and friend ต่อไปก็เป็นหลอน
เฮ้ยฉันไม่คนจ้างนะ
กี้ได้กี่บาทเดี๋ยวดูให้
ไหนดูดิ
1 บาท
ฉันเปียกขนาดนี้ได้บาทเดียวเองเหรอ
แมนอีกลูกนึงเอาสีอะไร
สีส้มสีส้ม
เองอะนั่งอยู่นี่แหละ
วันหลังจะจัดการใครอะดูเลเวลมั่งเฮ้ย
สีส้มเหรอของปุกกี้ จับไว้
บอจับ
จับ จิ้ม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 อีกแล้ว ขำอะไรขำอะไร
นึกว่าจะเป็นเช่น
เส้นอะไรฉันน่ะไม่เปียกเลยสักนิดไม่มีจุดไหนเลยที่เปียก ได้กี่บาทไหนดูดิ บาทเดียว บาทเดียวงูเพลินอะไรไม่เกิดเมียงู
ร้องก็ร้องมั่วกี้ครบแล้ว2 ลูก <laughs> ก็มีแต่เราสินะที่ไม่โดน
เป็นเช่นนั้น
เฮ้ย กี้กินไหนดีอะ
เลือกเลยกี้
ทำไมพวกเราต้องมานั่งตรงนี้ดักกี้คนทรยศ
ก็ปุกกี้มันให้มากกว่าไง
คนทรยศ
แพ็คคู่ไปเลย2 ตัว
อย่านะ
ไม่ต้องโวยวาย
ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เอาเหรอ
จัดการฉันเลย
ไม่อะฉันขอกินก่อน
เอา
กินนี้ก่อนละกัน ดักกี้อ่ะมันฉีกไม่เป็นตัวฉีกอยู่ทางนี้ แล้วฟรืดออกมา หวานละมุนละไมจะจี๊ดหัว ยิงทำย่อยๆเป็นบ้าไม่กิน ก็กะไม่ให้อยู่แล้ว
จำไว้เลยนะดักกี้
ไม่จำเปลืองหมอง
ต่อไปก็อันนี้ ขึ้นมา น้องๆใครเคยกินบ้างคะบอกพี่ปุกกี้ได้นะ
พร้อมยัง
นางเป็ดเอาสีไหนก็ได้ที่มีเลี้ยนค่ะ
ได้
อยู่ดีๆผมก็รอดเฉย
ก็ดีแล้วไง
แต่เมื่อไหร่คุณจะโดนบ้าง
สีฟ้าไปละกันของเจ้าโร โลเหรอ
ไอเล่
เอ้าเป็นเช่นนั้น
จับ
คนทรยศ
ยังไงเองก็โดนอยู่แล้ว
แค่ไม่อยากโดนก่อนไง
กี้จัดการมัน อุ๊ยโน่นสิคะ
ฉันถืออยู่คนเดียวได้ยินไหมไหม ไหม สะใจแล้วใช่ไหม เหรียญอะไรดักกี้แบงค์500เปล่า
เหรียญบาทนะดิ
โถไม่คุ้มกับการเปียกเลย ไปเอามาอีกลูกนึง
ได้ ต่อไปเจ้าโลนะกี้
เฮ้ยคุยอะไรกันเนาะ
ถือ
เยี่ยม ดักกี้ไม่เอาเงินแล้วหรอ
ก็บอกว่าปุกกี้ให้แล้ว
แม่สัญญาอะไรกันเลยอ่ะ
เก้ฉันเปียกด้วย
เอาตังค์ไหม
เอาค่ะ
เฮ้ยขำเลย คุ้มแม่ดูดิกี้
โอ้
ได้ในทางเว้ยถือดิถือ
โอ้โห ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก
ฉันเบิ้ลเลยเหรอ
โอ้โห
ไม่ให้สัญญาณอีกแล้ว
คุ้มไหม
บัตรเดียวดูไม่ต้องร้องให้เจ้าลีนู่น
อ่ะของฉันไม่ต้องนะเดี๋ยวฉันกลับละอุ้ยชายอ่ะ
ของเจ้ารีลูกนี้เต่งตึง
อุ้ย
ฉันนั่งอยู่คนเดียว
ไม่ ฉันร้องเองได้ อุ้ยไม่ให้สัญญาณกันเลย
แบงค์พันไหมดักกี้
บาทเดียวอ่ะ
ให้เจ้าโล
สนุกกันใหญ่เหลือสองคนยังไม่โดน
ใครอะ
เจ้าอ้วน
เทนนิส
เฮ้ยทำไมพวกเราต้องมาอยู่ตรงนี้
ผมไม่รู้เรื่อง
จะได้รู้รสชาติ
ไปกินเยลลี่ก่อนเด
เดี๋ยวค่อยกินมันไม่วิ่งหนีไปไหนหรอก
ผมเจ้านายคุณนะ
ไม่สน
ลูกนี้เลยของนางเป็ด
ขอโทษนะ
ถ้าทำแบบนี้ไม่ต้องขอโทษหรอก
ได้
อย่าลืมเจ้าอ้วนสิ
โอ้ยตัวนี้ส่งเสริม
เจ้าอ้วน กี้จิ้มแรง
อย่าเลย
นางเป็ดขออีกที
ฉันพูดตอนไหน
เจ้าอ้วนก็ขอละ
ยังไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
ทำเป็นกลัวที่คนอื่นอ่ะทำสนุก
อ้วนฉันว่าเราต้องร่วมมือกันแล้วแหละคราวหน้า
เฮ้ยคุณเป็นใครอ่ะเอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลย
<laughs> สมน้ำหน้ามันมาชน มันกรอบไปปะวะ
มันอร่อยเด็กหัดกินนะดิจะจิ้มลูกโป่งน้ำฝากไว้ก่อนเถอะดักกี้
ฝากไว้ก่อนเถอะเจ้าโล
มาฝากฉันทำไมอ่ะ
เออฝากไว้ก่อนดักกี้ทำฉันเปียก
มันเหลือต้องทำไง
เจาะดิ
มีของรางวัลทุกลูกนะวัยรุ่น สนุกไหมครับหนังสั้นภาษาตอน
ขายเยลลี่5 บาทเจาะลูกโป่งน้ำลุ้นโชค
ตอนนี้พวกเรามีเบื้องหลังให้ดูกันแล้วนะคะชื่อว่า
ช่อง TINTIN เองครับ
คนทรยศ
ฉันก็เปียก
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยครับ